ครับทีนี้นะครับเราก็จะมาดูถึงวิธีการที่เราจะกำหนดค่าสีให้กับพื้นหลังอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ การกำหนดอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเราจะกำหนดเป็นค่า RGB นะครับ คือ red green blue นะครับก็คือ red ก็คือสีแดงนะครับ green สีเขียวแล้วก็ blue ก็คือสีฟ้านะครับนำมาผสมกลมกลืนกันนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับเราจะใช้เลขฐาน สิบหก นะครับเป็น ตัวกำหนดนะครับในการที่เราจะใช้ค่าสีนะครับโดย นำหน้าด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับหรือเครื่องหมายชาร์ปนะครับตามด้วยค่าเลขฐาน สิบหก นะครับค่าเลขฐาน สิบหก นะครับก็จะเริ่มต้นจาก คือเลขฐานเนี่ยนะครับขออนุญาตแนะนำอีกนิดหนึ่งนะครับอขออนุญาตเราจะใช้โปรแกรมเครื่องคิดเลขนะครับง่ายๆเลยนะครับ calculator เนี่ยนะครับที่เราจะอธิบายตรงจุดนี้นะครับ เลขฐานนะครับถ้าใครเรียนคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับก็จะ รู้จักกันดีนะครับเลขฐานนะครับคือเลขฐาน สองเนี่ยนะครับก็จะมีเลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะครับก็คือเริ่มต้นจากศูนย์นะครับแล้วก็จะไปหนึ่งนะครับมีศูนย์มีหนึ่งแค่นี้นะครับก็ จะ เป็นเลขฐานสองนะครับถ้าเลขฐานสามก็คือมีศูนย์ หนึ่ง สองนะครับคือเลขสามจะไม่ใช่นะครับก็คือมีสามตัวคือเริ่มต้นจากศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเลขฐานแปดก็จะมีอยู่แปดตัวนะครับก็คือเริ่มต้นจากศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับแปดไม่ใช่นะครับแปดไม่ใช่เพราะว่ามันมีแปดตัวแต่เริ่มต้นจากศูนย์นะครับเช่นเดียวกันกับเลขฐานสิบนะครับก็จะเริ่มต้นจากศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับก็ครบสิบตัวนะครับ หลังจากเมื่อครบสิบตัวแล้วเนี่ยนะครับเลขฐานสิบหกนะครับเลขฐานสองเนี่ยเขาเรียกว่าบินนะครับเลขฐาน แปดเรียกว่าออกเลขฐานสิบเรียกว่าเด็กนะครับเรียกฐานสิบหกนะครับเรียกว่าเฮกนะครับตัวนี้นะครับ หลังจากที่ถึงเก้านะครับ ก็จะเริ่มไป A B C D E F นะครับเป็นเลขฐานสิบหกที่เราจะมาคุยกันในตรงจุดนี้นะครับถึงตัว F นะครับ มันจะเป็นตัวอักษรที่ถึงตัว F นะครับโดยเริ่มต้นจาก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ A B C D E F นะครับถึงเลขฐานสิบหกนะครับตรงจุดนี้นะครับเราก็จะสมมุติค่ากันเลยนะครับสุ่มเอาเลยนะครับว่ามันจะถูกค่าใดบ้างนะครับเช่น ผมเริ่มเป็น เอฟ เอฟ นะครับ ซี ซี ศูนย์ ศูนย์ อย่างนี้นะครับ ว่าเลขที่เรากำหนดนี้เป็นค่าสีอะไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยจะมาอธิบายกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับจากนั้นเราก็ทำการเซฟนะครับแล้วก็ไปทำการ refresh ดูพื้นหลังนะครับ สีที่ได้จะเป็นสีที่แสดงให้เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นสีพื้นนะครับให้เรากำหนดค่าอย่างง่ายๆนะครับถ้าเราจะแก้ไขนะครับเราก็ไปที่ โปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะครับแก้ไขเป็นค่าสีอื่นๆได้เช่นเดียวกันนะครับลองเอาเป็นตัว F หมดทุกตัวเลยนะครับว่ามันจะเป็นสีอะไรนะครับเป็นตัว F หกตัวนะครับ เราก็ลองทำการเซฟนะครับเซฟนะครับอ่าทดลองหลายๆรูปแบบดูนะครับวิธีการง่ายๆนะครับก็จะได้เป็นสีขาวนะครับสรุปว่าถ้าเป็น F ทุกตัวนะครับจะได้สีขาวนะครับ อ่าลองเป็นตัวเลขดูบ้างนะครับถ้าเป็นตัวเลข ศูนย์นะครับ ศูนย์ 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 ศูนย์ลองดูนะครับว่ามันจะเป็นสีอะไรนะครับจากนั้นก็ทำการเซฟนะครับแล้วก็ทำการ refresh นะครับจะได้เป็นพื้นสีดำนะครับตรงนี้นะครับถ้าเราต้องการสีอื่นๆเราก็กำหนดตามที่เราต้องการนะครับ F อ่าเอาเป็น เอ เอ นะครับ C C หก หก อย่างนี้เอาง่ายๆเลยนะครับสมมตินะครับว่ามันคืออะไรนะครับเราก็ทำการเซฟลงไปนะครับ จากนั้นก็ทำการ refresh นะครับเราก็จะได้สีลักษณะที่เราเห็นตามตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นการนำค่าสีสามชุดนะครับก็คือชุดที่เป็นตัว R R ก็คือ เอ เอ นะครับสองตัวนะครับชุดละสองตัวนะครับชุดละ ค่าสี G ก็คือ สี่ สี่ นะครับแล้วก็ค่า B ก็คือ หก หก นะครับอย่างเช่น เอ เอ นะครับถ้าเราจะ เป็นค่าสีจะได้ค่าเท่าไหร่นะครับ A เอ เอ นะครับสองตัวนะครับ เรามาเปลี่ยนเป็นเลขฐานสิบนะครับว่าจะได้ค่าเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับค่าสีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบที่เราจะเอามาผสมกันนะครับอย่างเช่น ซี ซี นะครับว่ามันคืออะไรนะครับเราก็ไปที่เลขฐานสิบหกก่อนนะครับ เพราะว่าค่าที่เราใส่เนี่ยเป็นค่าเลขฐานสิบหกนะครับ ซี ซี นะครับถ้าแปลงเป็นเลขฐานสิบจะได้เป็นหกสิบแปดนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการแปลงค่าตัวเลขง่ายๆนะครับที่เราจะมาผสมกันนะครับแล้วก็กลายเป็นพื้นหลังตามที่เราต้องการได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับก็สามารถที่จะสุ่มสีได้นะครับหรือว่าเราต้องการจะใช้สีค่าเดิมตัวนี้นะครับก็ไม่ผิดนะครับเราสามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการกำหนดค่าสีนะครับก็เป็นเลขฐานสิบหกนะครับก็จะเริ่มต้นจาก ศูนย์นะครับเลขฐานต่างๆจะเริ่มต้นจากศูนย์ทุกตัวนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับแล้วก็ A B C D E F นะครับถึงตัว F นะครับก็จะ นำค่าตัวเลขนะครับมากำหนดเป็นเลขฐานต่างๆได้นะครับมากำหนดเป็นค่าสีแทนค่าสีที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการกำหนดสีพื้น ให้กับพื้นหลังของเว็บนะครับได้อีกวิธีการหนึ่งนะครับ